กราบ นะโม กราบ นะโม กราบ อ้าวนั่งสมาธิ มือไว้ไหน อ้าว หายใจเข้า หายใจเข้า หายใจออก หลับตานิ่งๆหลับตานิ่งๆมือไว้ไหน อ่าหลับตา
ไหน